จ้าวันนี้มันเล่นน้ำกันจ้าเด็กน้อยเล่นน้ำอยู่หน้าบ้านนะจ๊ะ เนี่ย อากาศมันร้อนเด็กน้อยเล่นน้ำแช่น้ำอยู่หน้าบ้านจ้าทุกคน อากาศร้อนแห้งๆเนาะ
อ่าไม่กินผลไม้แล้วเหรอ
นี่ไงผลไม้กินป่ะล่ะ
กินเลย ไม่กินว่าอยากกินเลย เมื่อกี้ถ่ายเล็บสด เมื่อกี้ถ่ายเล็บสด
ไลฟ์สด
เล็บสด
กินไรซ์สด นี่ตายเฉยๆเล่นน้ำอยู่หน้าบ้านจ้ะอากาศมันร้อนนะนะจ๊ะก็เลยพาเด็กน้อยเล่นน้ำอยู่หน้าบ้านนะจ๊ะทุกคน
เมื่อกี้ถ่ายเล็บสดยังกดอ่อนไม่ได้เลยทุกคนแม่ผม
แม่ผมเก่งจังเลยนะคร
ไม่เกั่ง
บ แม่หนูไม่เก่งใครเก่งครับ
ผม
หนูเก่งเหรอครับ
ใช่
หนูทำเป็นเหรอครับ
ทำเป็น <laughs>
แซ่บบอกครับ
หอมมาก
เด็กน้อยแช่น้ำอยู่หน้าบ้านครับเย็นดีครับอากาศร้อนแห้งๆครับ
แม่ผมเล่นน้ำจริง ใช่ไหม
หืม
อามา
ทำไม
อามาเนี่ย
ทำไม มาทำไมก่อน มาทำไมนะ
เล่นน้ำจริงใช่ไหม ให้ทุกคนให้ทุกคนดูน้ำหน่อย
ร้อน เปิดน้ำ แรงเกินไปแล้ว
ให้ทุกคนดูน้ำหน่อยนะ
เว้ยบังเต็มหน้าจอ
ให้ทุกคนดูน้ำหน่อย
เนี่ยอย่างนี้ก็มืดเหมือนกันนะ ทำไมวะ เนี่ย
ให้ให้ทุกคนดูน้ำหน่อย
ดูสิหนูก็เอาขึ้นสิ
เหรอ
ไม่ก็เอาใส่ยางสิครับผม ถึงตึงเนี่ยเนี่ย เออนั่นน่ะ เออ
น้ำ มา
<laughs> อืม
มากินมาเหอะ จะได้
อืม อืม ระวังมันไม่ตรงมุมอ่ะ แสงมันก็เลยสะท้อน
อือ โดนนวดเต็มๆเลย ว่าจะแอบทุกคน ทุกคนเห็นว่าไหม
เห็นสิครับนี่นี่ไง ต้องนั่งตรงๆนั่งหลังงอเชียว
นะครับผม
น่ะมันก็มืดอยู่ดีว่ะ แสงมันไม่ได้ทุกคนทำไมมืดจังเลยอ่ะ อืม เล่นน้ำอยู่หน้าบ้านครับผม
มาม่า
อืม
ขอดูหน่อย
ดูอะไร
ดูที่ถ่ายเมื่อกี้ นะ
ยังประมวลผมไม่เสร็จเลย
ฮะ
มันยังโหลดไม่เสร็จ
ถ่ายแบบนี้อีกอีกไม่กี่
อืม นี่ไง
ยังไม่เสร็จเหรอ
อืม หนองมืดอีกแล้วอ่ะ
อืม
วิ แสงไม่ค่อยได้เลยจ้ะทุกคน
มาม่าดูต้องหันหน้าดู ดู ดู หันหน้าหันหน้า
ฉันเห็นเธออยู่นี่ไง อืม เนี่ย ต้องวางกล้องตรงไหน เห็นไหม ต้องแบบว่า
วันท่าเนี้ย อยู่ได้เท่านี้อันนี้ก็ได้เยอะ มีหลายท่านั่นเนี่ย
บ๊ายบายกันเถอะ
ไปบุย
กล้องไม่ค่อยได้เนาะแสงไม่ค่อยได้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ